เช้านี้หลวงตาบุญชื่น ได้ออกรับบิณฑบาตจาก ญาติโยมที่วัดศรีสมบูรณ์ ตำบลชานุมาน อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ หลังจากที่ได้ธุดงค์มาจากวัดศรีสมบูรณ์ วราราม หรือว่าวัดบ้านโชคชัย ตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี โดยได้มาพักจำวัดที่วัด ศรีสมบูรณ์เป็นเวลาหนึ่งคืน เช้านี้หลวงตา บุญชื่น ได้ออกรับบิณฑบาตที่วัดศรีสมบูรณ์ ตำบลชานุมาน โดยมีชาวบ้านตำบลชานุมานและตำบลใกล้เคียงต่างมารอใส่บาตรกับหลวงตาบุญชื่นด้วยความตั้งใจและเคารพศรัทธา กันเป็นจำนวนมาก กันหน้าบริเวณลานวัด เป็นภาพที่น่าประทับใจมากกับ บรรดาสาธุชนญาติโยมที่ต่างเข้าวัดมาทำบุญตักบาตรและฟังธรรมจากหลวงตาบุญชื่นกันอย่างพร้อมเพรียงกัน ดังหลวงตาเป็นจุดศูนย์รวมของความเคารพศรัทธาของสาธุชน และเป็นดั่งสะพานบุญที่ต่อ บุญกุศลให้กับญาติโยมที่ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรในครั้งนี้กับการสืบทอด สืบต่อพระพุทธศาสนา กับภาพที่น่าเคารพศรัทธาของหลวงตาบุญชื่นในวัดปฏิบัติที่เคร่งครัด ของสาวกของพระพุทธศาสนาของพระศาสดา ในการออกรับบิณฑบาตซึ่งเป็นกิจของสงฆ์มิได้ขาด ดังเช่นวัดต่างๆที่หลวงตาได้จำวัดผ่านมานั้น หลวงตาได้ออกรับบิณฑบาตตลอดมาและมีญาติโยมมารอใส่บาตรกับหลวงตากันเป็นจำนวนมาก จึงไม่แปลกใจเลย ที่หลวงตาบุญชื่นจะเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของสาธุชนของวัดศรีสมบูรณ์และสาธุชนญาติโยมทั่วประเทศที่รู้ข่าวของหลวงตา เพราะถือว่าหลวงตาคือพระสงฆ์ที่มีวัดปฏิบัติที่งดงามขาวสะอาดและ เคร่งครัดในศีลวินัย รูปหนึ่งใน ยุคปัจจุบันนี้เลย เช้านี้ มาร่วมกันใส่บาตรกับหลวงตาบุญชื่นกันนะครับ และร่วมกันอนุโมทนาบุญสาธุกับชาวบ้าน วัดศรีสมบูรณ์กันด้วย ซึ่งหลวงตาก็ได้เมตตาเดินรับบิณฑบาตจากญาติโยมจนครบทุกคน และได้กลับเข้ามาภายในศาลา เพื่อรอฉันเช้าต่อไป โดยมีญาติโยมมารอฟังธรรมกับหลวงตาเป็นจำนวนมาก กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้มาอัปเดตข่าวของหลวงตาให้ทราบต่อไป ว่าธุดงค์ถึงไหนแล้วและจำวัดที่ไหนต่อไปขอบคุณครับ